ถ้าเกิดว่าใครตัดสินใจว่าตอนนี้เราจะทำการค้าขายทั้ง Import Export กับประเทศประเทศนี้ คลิปนี้เป็นคลิปที่คุณต้องดู สวัสดีครับน็อตครับ
สวัสดีค่ะ ออมค่ะ
พบกับพวกเราอีกรอบนะครับกับรายการ CPL
What is
มันคืออะไรนะครับ วันนี้เราจะพาคุณไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านของเราครับนะครับประเทศมาเลเซียนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครตัดสินใจว่าตอนนี้เราจะทำการค้าขายทั้ง Import Export กับประเทศประเทศนี้ คลิปนี้เป็นคลิปที่คุณต้องดู
ช่วยหน่อยนะคะ สนับสนุนหน่อยนะคะ
พูดถึงประเทศมาเลเซียน้องออมตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการค้าส่งออกนำเข้ากับประเทศประเทศนี้ต้องรู้อะไรบ้างครับ
ค่ะก็สำหรับประเทศมาเลเซียนะคะก็จะมีช่องทางในการขนส่งทั้งหมด3ช่องทางค่ะก็คือเป็นทางเครื่องบินทางเรือแล้วก็ทางรถค่ะ
ค่ะ อืม ครับ ครับ
สำหรับทางเครื่องบินนะคะก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ7-14วันค่ะส่วนทางเรือกับทางรถเนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ5-10วัน
อืม เป็นงั้นไปปกติทางเครื่องบินเนี่ยมันต้องเร็วที่สุด แต่ทำไมอันนี้ทางเครื่องบิน
ใช่ค่ะ เพราะว่าทางมาเลเซียค่ะจะไม่ค่อยมีไฟล์บินก็เลยจะช้ากว่า
ช้าจัง อืม โอเคหมายถึงไฟล์บินที่เราสามารถโหลดของไปได้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะน้อยกว่าทางรถและทางเรือ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค ถ้าเกิดว่าเราจะทำการสั่งของอะไรก็ตาม Import Export ไปมาเลสองช่องทางที่น่าสนใจก็คือ น่าจะเป็นเรือกับทางรถมากกว่า
ใช่ค่ะ
อืมโอเคเออเอออันนี้อันนี้ดีมากอันนี้ดีมากโอเค
ค่ะ
พูดถึงช่องทางการจะส่งไปแล้วนะครับ สินค้าแบบไหนที่ควรจะเป็นการนำเข้าแล้วก็ส่งออกไปประเทศประเทศนั้นบ้าง
จะเป็นสินค้าทั่วไปนะคะเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเหมือนกัน
จากมาเลแล้วถ้าเกิดว่าจะส่งออกเลยจ้ะจากไทยไปมาเล
ส่งออกก็จะเป็นพวกของใช้ทั่วไปเหมือนกันค่ะเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าแล้วก็จะมีพวกอะไหล่รถยนต์สเกิร์ตรถล้อแม็กอุปกรณ์เบเกอรี่ประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับ อือหือ อืม โอเค นั่นคือถ้าเกิดวันนี้เราจะทำการค้ากับประเทศมาเลเซีย อันนี้ก็เป็นสินค้าที่น่าสนใจ แต่พูดถึงเรื่องของการจะจัดส่งของเข้าไปในประเทศมาเลแล้วกัน คนที่เป็นศาสนานับถือศาสนาอิสลามค่อนข้างเยอะ
ใช่
มีอะไรต้องกังวลในเรื่องของการจะส่งไหมครับโดยเฉพาะเรื่องอาหาร
ค่ะ ค่ะก็ถ้าสำหรับเป็นอาหารค่ะก็ต้องเป็นอาหารที่มีสัญลักษณ์ฮาลาลค่ะ
อืม โอเค ถึงจะสามารถส่งเข้าไปได้ ถ้าไม่มีสัญลักษณ์นี้
ก็ส่งไม่ได้ค่ะแล้วก็ต้องมีใบค่ะที่ออกจากองค์การอาหารและยาของไทย
ถูกไหม ครับ
ไปด้วยค่ะ
เป็น FDA ไทยไปด้วย
ใช่ค่ะ
อืม โอเค ถ้าจะส่งในแง่อาหาร เรื่องน้ำหนักมีผลไหมครับ หรือไม่มี อันนี้ไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะ
โอเค อ่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องอาหารสิ่งที่คุณต้องกังวลหลักๆ แล้วก็ถือว่าเป็นจุดเรียกว่าเรียกว่าต้อง mark ไว้เลยเนี่ย คือต้องมีฮาลาล
ใช่ต้องมีฮาลาลค่ะ
เท่านั้นถึงจะส่งลายอาหารไปได้ โอเค นั่นก็คือเรื่องของสินค้าน่าสนใจ
ค่ะ
เนาะ หลังจากนั้นมีเรื่องของ
ภาษี
ภาษีเล็กน้อยนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างน้องออมภาษีไปมาเล
ค่ะก็ภาษีอากรนะคะก็สำหรับสินค้านะคะที่มีมูลค่าไม่ถึง500ริงกิตหรือว่าประมาณ3,500บาทค่ะก็
อือหือ
จะได้รับการยกเว้นภาษีอากรค่ะแล้วก็สำหรับภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะหรือว่า VAT อะค่ะก็จะอยู่ที่6%ค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็มันจะมีภาษีที่เป็นภาษีอากรที่เก็บเฉพาะสินค้าค่ะก็สำหรับสินค้าฟุ่มเฟือยก็จะเสียมากกว่าสินค้าทั่วไป
อื ม
อย่างเช่นพวกเครื่องสำอางอะไรเงี้ย
เครื่องสำอางเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยไหม
เป็นค่ะน้ำหอมอะไรอย่างนี้ก็เป็น
อ๋อแต่เราออกจากบ้านโดยไม่มีเครื่องสำอางดิก็จะไม่ฟุ่มเฟือยทันที
อืม
<laughs> จริงปะทุกวันนี้เครื่องสำอางอ้าวเราพูดตามตรงเนาะก็เป็นสิ่งอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเป็นปัจจัยสำคัญของ
ของผู้หญิงใช่ค่ะ
ผู้หญิงใช่ปะ ออกจากบ้านไม่แต่งหน้าก็เหมือนออกจากบ้านแล้วไม่ใส่เสื้อผ้าออกไปเหมือน
ออกไม่ได้
แค่นั้นเองใช่ปะ
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
อ่ะแต่ว่าทุกวันนี้เราก็ยัง consider ว่ามันเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยอยู่ เพราะฉะนั้นก็อ่ะต้องมีเรื่องของภาษี
ใช่ค่ะ ค่ะ
มากกว่าปกติอยู่นะครับโอเคนะนั่นก็คือเรื่องของภาษี
ค่ะ ค่ะ
และยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องน่ารู้ครับสำหรับคนที่เป็นคนมาเลเซียเนาะต้องการย้ายเข้ามาต่างประเทศหรือเข้ามาประเทศไทยก็ตามนะครับ ต้องรู้อะไรบ้างน้องออม
ค่ะ ค่ะก็สำหรับคนมาเลเซียที่ต้องการย้ายเข้ามาไทยในกรณีที่มาทำงานนะคะ2-3ปีที่มีระยะเวลาที่แน่นอนนะคะ
ครับ ค่ะ
ค่ะก็จะสามารถขอเอกสารค่ะจากบริษัทของไทยอะค่ะเพื่อยืนยันว่าได้มาทำงานจริงๆอะค่ะก็จะได้รับการยกเว้นภาษีอากรในการส่งของ
อือหือ อืม อืม
personal use มาได้แต่ว่าหนึ่งคนก็คือขอได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้น
อืมโอ้ ในชีวิตนี้
ในชีวิตใช่ค่ะ
ใช้ให้คุ้มนะครับถ้าเกิดย้ายเข้ามาแล้ว วางแผนดีๆ เพราะได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น
ใช่ค่ะ
แต่หลังจากนั้นก็ไม่ใช่ว่ามาไม่ได้แล้ว แต่ว่าต้องเสีย
มาได้ใช่
ต้องเสียภาษีในส่วนส่วนนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อ่านี่เป็นเรื่องน่ารู้อีกเรื่องหนึ่งอุ้ยน่าสนใจนะ มาเลเซียมีหลาย ๆ อย่างที่เราเรียกว่ารู้ไว้ก็ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะทำการค้ากับประเทศประเทศนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็นั่นเป็นเรื่องน่าสนใจของ Import Export กับมาเลในวันนี้นะครับ ส่วนในคลิปหน้าจะมีอะไรน่าสนใจนั้นก็ฝากติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ กับช่อง CPL What is นะครับ มันคืออะไร
ค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ
ครับผม และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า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 สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาเล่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 
พอ
อ้าว
สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ดูเรื่องของมาเลเซียแล้วนะครับ อยากจะทำการ Export Import กับประเทศประเทศนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาสอบถามพวกเราได้ที่เว็บไซต์ cplinter.com ครับผม
ค่ะหรือว่าติดต่อเรานะคะผ่านช่องทาง Line แอดนะคะหรือว่า Facebook Fanpage นะคะ CL Inter ค่ะก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ข้างล่างนะคะ
ถูกต้อง
มาเล่มาเล่
ยังไงฝากกดติดตามคลิปของเราไว้ด้วยครับกับ What is นะครับผม
ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
แล้วเจอกันครับ
มันเละมากเลย